ตามร่างกายผมเลยขลุกทั้งขี้หมาที่เหม็นแล้วก็
ตอนเช้าต้องทำข้าวต้มให้หลาน
เหมือนมีฉี่หมา แล้วก็เหมือนมีข้าวหมาที่เหลือเละๆเน่าๆอ่ะ
ก็ ทำ 3 วันทำครั้งหนึ่งค่ะ
พอสาดตามตัวมายีที่หัวผมเต็มไปหมดเลย
ไม่ค่อยมีเวลาทำ ทีแรกก็
จากนั้นด้วยความที่ตัวเองเหม็นนะตัวเองก็
ตั้งใจว่าจะต้มให้หลานทุกเช้า
ตื่นขึ้นมาแล้วตัวเองเจ็บด้วย
แต่พอ
ร่างกายมันเจ็บนะครับมันช่วงระเบิด
ทำจริงๆแล้วมันไม่ได้
ก็พยายามพยุงร่างกายตัวเองขึ้นมา
เพราะว่าเท่ากับ
แล้วก็เคาะประตู
เลี้ยงหลานอยู่คนเดียว
เคาะประตูคนแรก
งานในบ้านด้วยอะไรด้วย
เรียกว่าแม่ แม่แม่เปิดได้ยิน ก็คือเสียงพ่อ
อันนี้ต้มน้ำซุปวันนี้มีไก่
บอกแม่อย่ายุ่งแม่ แม่อย่ายุ่ง
รอบที่แล้วกินหมูกินตับไปละ
ถ้ามันเป็นผู้ชายไม่ได้
วันนี้กินไก่อย่างเดียว
ก็ให้มันตายในนี้ไปเลย
แล้วก็ต้มใส่ผัก ต้องใส่ผักเยอะๆ หลานจะได้ไม่ท้องผูก
จากนั้น
จะได้ไม่ขี้แข็ง
ตะโกนมามึงปล่อยกูมึงปล่อยกู ทุบทำลายกระโดดถีบ
เขา ก็ถือว่าใช้ได้ในการขับถ่ายของหลาน
ประตูเพื่อที่ตัวเองจะออกมาคือ ถือเวลาบอกว่าตัวเองพร้อมที่จะแลก
เขาถ่ายสะดวกมาก
ตายก็ตาย
ไม่มีสภาวะท้องอืด
จากนั้นเนี่ยคุณพ่อก็ได้ขังอยู่นั่นแหละทั้งคืน
ก็พยายามให้เขากินผักทุกอย่างค่ะ
เคาะประตู
ต้นหอมก็ใส่
อยู่ประมาณ 4 นาที
ขึ้นช่ายก็ใส่หอมใหญ่ก็ใส่ ใส่หมดที่เป็นผัก
เคาะจนเหนื่อยแล้วหยุดหยุดแล้วพอมีแรงหน่อยเคาะใหม่
ฟักทองแครอท บรอกโคลี่ แล้วก็
คือทำทุกอย่าง ให้มันเสียงดัง
ดอกกะหล่ำ บางทีก็กะหล่ำบางทีก็หัวกะหล่ำเลย
จนบ้านมันนอนไม่ได้ ต้องทำอย่างนี้
บางทีก็ผักกวางตุ้ง
เคาะจนข้างๆบ้านเนี่ย
บางทีก็จะเป็น
เห็นไฟเปิดมาข้างๆเนื่องจากว่าห้องนี้ที่ผมบอกว่าเป็นห้องเก็บของ
ตำลึงข้างรั้วแต่วันเนี้ย ไม่มีบรอกโคลีปกติจะมีบรอกโคลี
ทำให้คุณพ่อเนี่ยกอด
บรอกโคลีหมด
ด้านหลัง
แล้วไม่ได้ไปตลาดค่ะ
นะครับเป็นจุดที่บ้านมีแสงอยู่
เดี๋ ยวพอ
สักพักหนึ่ง
ผักเปื่อยก็จะเอาข้าวใส่
ก็มีตำรวจ
แล้วก็ตักแยกใส่ถุงเป็นถุงเป็นถุงเป็นถุง
ประมาณช่วงตี 3ตี 4 ตำรวจมาก็มีลูกตะโกนตลอด
อัดฟิตไว้ให้หลานเอาไปอุ่นเอามาอุ่นไว้ วันที่
คุณพ่อก็ลงมาบอกตำรวจว่า
อีกวันหนึ่งต้องตุนใส่ถุงไว้อย่างนั้นค่ะ
ลูกชายที่ แล้วก็มีการคุยกันแล้วจากนั้นด้วยความที่คุณพ่อเป็นข้าราชการ
ถ้าอย่างนั้นต้มไม่ทันกินเขา